สวัสดีครับพี่น้อง เออ พอดีมีงานวัดครับผม ได้ไปซื้อนี่มาครับผม ซื้อลูกชิ้นมาครับเนี่ย ลูกชิ้นงานวัด ใครบอกไม่อร่อยครับอร่อยมากนะครับผมบอกให้ ถ้า สมัยก่อนอ่ะเป็นเด็กๆอ่ะ ไม่พลาดครับผมไม่พลาด ลูกชิ้น ขอตังค์พ่อตังค์แม่เลยซื้อลูกชิ้นเลยตอนแรก นี่ครับผม ลองชิมไปดูก็ได้ว่า แซ่บบ่แซ่บ มันก็แซ่บอยู่แล้วครับผม แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย อ่ะ เอามีแตงครับ มีกะหล่ำแต่ไม่ได้เอากะหล่ำมาครับผม เอาแต่แตงมา น้ำจิ้มก็โอเคครับ งานวัดโอ้โห หายากครับผม ของกินอร่อยเพียบ อันนี้ก็เป็น นี่ฮอทดอกครับผม แตงกวาครับ จิ้มน้ำจิ้มนิดนึง น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม โอ้ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มฉ่ำๆ ครับพี่น้อง อร่อยมากครับพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ต้องไป น้ำจิ้มฉ่ำๆ น้ำจิ้มฉ่ำๆ เลย อ่ะ ฮอทดอกซะบ้าง ตอน ฮอทดอกครับผม ยัด อร่อย